เชื้อราในช่องคลอดที่ทำให้ช่องคลอดอักเสบหรือภาวะที่เรียกว่า vaginal candidiasis นี้นะคะเป็นภาวะช่องคลอดอักเสบที่เกิดจากเชื้อราชนิดแคนดิดา ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเชื้อชนิดนี้เป็นเชื้อที่มีอยู่แล้วในช่องคลอดโดยไม่ทำให้เกิดโรคแต่ถ้าผู้ป่วยมีภาวะที่ทำให้ร่างกายเนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกันต่ำลงนะคะ หรืออาจจะมีการทานยาปฏิชีวนะนะคะหรือทานยากลุ่มสเตียรอยด์นะคะรวมถึงมีภาวะทางสุขภาพบางอย่างอย่างเช่นคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะผู้ติดเชื้อ HIV หรือมีภาวะอับชื้นบริเวณอวัยวะเพศเป็นเวลานานเช่นใส่กางเกงที่คับอยู่ในอากาศร้อนๆเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะกระตุ้นทำให้เป็นโรคขึ้นมาได้ นอกจากนี้หญิงตั้งครรภ์นะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้มากกว่าคนอื่น ปัจจัยเสี่ยงที่ว่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยค่ะถ้าไม่ได้แก้ไขหรือรักษาที่ต้นตอด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้คนไข้มีอาการติดเชื้อราได้บ่อยๆโดยปกติแล้วนะคะการรักษาภาวะช่องคลอดอักเสบจากเชื้อราเนี่ยคุณหมอจะให้ยารับประทานหรือยาสอดนะคะซึ่งเป็นยาฆ่าเชื้อรา นอกจากนี้อาจมีการให้ยาทาเพื่อที่จะลดอาการคันร่วมด้วย สิ่งสำคัญก็คือจำเป็นต้องค้นหาปัจจัยเสี่ยงแล้วก็รักษาที่ปัจจัยเสี่ยงร่วมด้วยนะคะ รวมไปจนถึงจำเป็นต้องรักษาคู่นอนด้วย ดังนั้นในรายที่รักษาตามที่ว่ามาทั้งหมดแล้วไม่หายหรือยังเป็นหายหายเรื้อรังบ่อยๆเนี่ยค่ะคุณหมอจึงจะมีการพิจารณาตรวจเชื้อ HIV และก็ตรวจโรคเบาหวานด้วยเสมอค่ะ